สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ก็ให้พา ตามมาดูเจ้า เอส เจ็ดร้อย นะครับนี่ขับโดย อาจารย์คริส อันนี้ก็ ผันมาเล่นนะครับรถยกรถสไลด์หรือว่ารถเฮียบ นี่ ก็มาเรียนรู้ในทางด้านนี้อีกเส้นทางหนึ่งนะครับ สำหรับ ส่วนเส้นทางของไมคโครรถเกี่ยวก็เสร็จจาก อีกสองวันนะครับอีกสองสามวันก็จะย้ายไปเกี่ยวข้าวแล้ว นี่ ก็จะถึงฤดูของการเก็บเกี่ยวนะครับอันนี้ก็เรามีงานนะครับมีงานด่วน อันนี้ก็อยู่ที่บ้านบาทนะครับบ้านบาทหมู่ห้า ตำบลตะโกตะพิอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ อันนี้ก็เป็นบ้านเก่านะครับหรือว่าบ้านกำเนิดเกิดของ นะครับเสียศูนย์ทุนเยอะ บ้านผมเอง อันนี้ก็นี่ ได้ความอนุเคราะห์หรือว่า ขอร้องนะครับจากท่านผู้ใหญ่ประคองนะประโคน นะครับ นี่ก็เป็นพี่เขย ได้มาขอ ความอนุเคราะห์ให้มายกนะครับนี่ยกเหล็ก โครงสร้างของโดม นี่ก็คือโดมอเนกประสงค์นะครับเอาไว้ใช้ในกิจกรรมของหมู่บ้านนะครับตอนนี้ก็ นี่ นำทีมโดยท่านผู้ใหญ่ประคองนะครับ นี่ก็ถือว่ามีความคิดที่สร้างสรรค์ก็ได้ขอ ขอร้องนะครับให้ทาง นี่ผมได้มาช่วยนะครับมาช่วยในการเอารถยกหรือว่ามายกเหล็กขึ้น นะเป็นโครงสร้างนู่น อยู่นู่นครับนี่ท่านผู้ใหญ่ประคอง อยู่สูงกว่าเขานี่แหละผู้นำ กล้าคิดกล้าทำนะครับมีทีมงานที่เข้มแข็งครับดูครับ นี่ นี่งานช่วยนะครับไม่ใช่จ้าง นี่ของเราก็ไม่ใช่จ้างครับมาช่วย นี่ตัวนี้ก็เป็น เอส เจ็ดร้อยนะครับนี่รถที่เราได้ ไปซื้อมาแล้วก็ นี่ ได้มาไม่กี่เดือนนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นรถที่ถูกสเปค นะครับถูกสเปคหรือว่าตอบโจทย์ในการใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการขนย้าย ขนย้ายรถ แมคโครรถเกี่ยว นี่รถบดเราขึ้นมาแล้วนะครับรถสิบล้อหัวลากก็ขึ้นมาแล้ว ขนย้ายบ้านนะครับนี่ก็ไปย้ายมาแล้ว รถเกี่ยวคูโบต้านะครับเราขึ้นทีละสองนะครับ อืม นี่ก็ถือว่าเป็น เครื่องจักรทำมาหากินอีกนะครับอีกเส้นทางหนึ่ง นี่และวันนี้ก็มารับบทในการยกเหล็กนะครับยกเหล็ก นี่ก็ถือว่าเป็นเครื่องจักรที่ ได้หลายทางนะครับได้หลายทางไม่ว่าจะเป็นการขนย้าย แล้วก็ งานยกงานย้ายอะไรได้หมดเลย ตัวนี้ ตัวนี้ก็ให้ เสียคริส นะครับดูแลบริหารจัดการในโซนนี้ นะครับส่วนเสียก๊อฟก็จะให้ดูแลอยู่ทางร้านนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดร้านอีก ฤดูกาลก็จะเปิดร้านรับซื้อข้าวรับซื้อมัน รับซื้อไม้ ส่วนมันกับไม้นี่เรายังไม่ได้ขยับนะครับส่วนข้าวนี่เราจะขยับก่อน เพราะว่าดูตลาดแล้วก็น่าจะไป ได้สวยครับสำหรับการรับซื้อข้าวแต่ข้าวปีนี้รู้สึกว่าจะเบาบางนะครับไม่ค่อย ไม่ค่อยจะ อุดมสมบูรณ์ไปเท่าไหร่ปีนี้น้ำน้อย นี่นะครับทีมงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น นี่ผู้หลักผู้ใหญ่นี่คนเฒ่าคนแก่ นี่ก็มาให้กำลังใจนะครับมาให้กำลังใจ นี่ทีมงานของท่านผู้ใหญ่ปกครองท่านผู้ใหญ่ประสิทธิ์มั่งคง นะครับ นี่ก็ โครงสร้างเหล็กมาตรฐานนะครับ นี่พวกช่างเชื่อมนะครับก็ใช้ช่างในหมู่บ้านนะครับ ในหมู่บ้านก็นี่ท่านอบตคันชัยวาลีบโคน นี่ อบตหนุ่มไฟแรง ก็เป็น น้องนะครับเป็นน้อง ส่วน ผู้ใหญ่ประคองก็จะเป็นพี่เขย นี่เราก็ มีเครื่องจักรนะครับก็ให้การสนับสนุนนะครับให้การสนับสนุน ในช่วงปีใหม่หรือว่าเทศกาลนี่ผมก็จะมานะครับบางทีก็มีการจัดกิจกรรมของการ อ่า บันบาทคัพนะครับหรือว่าจัดฟุตบอลในช่วงปีใหม่ นี่ก็จะมาเป็น โฆษกหรือว่าภาคบอลให้กับทางหมู่บ้านไป นะครับ นี่ก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนนะครับ นี่บ้านเกิด ถึงแม้ว่าเราจะไปอยู่ที่ อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับแต่ว่าความสัมพันธ์หรือว่า สายเลือดนะครับ เราก็ยังไม่ทิ้งบ้านเกิดนะครับ นี่เขาเรียกร้องมาเราก็จัดให้ครับเครื่องจักรเรามีครับ อะไรที่พอช่วยกันได้ช่วยนะครับ นี่ก็ นี่ชาวบ้านชาวช่องก็ออกมาช่วยกันนะครับ คนละไม้คนละมือครับนิดๆหน่อยๆก็ ความสำเร็จก็จะเกิดขึ้น นี่นะครับเป็นโดมที่ใหญ่มากนะครับโครงสร้าง ได้มาตรฐานใหญ่ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลานะครับกลางหมู่บ้านนะครับก็จะมีสระน้ำ แล้วก็จะมีศูนย์เด็ก นะครับศูนย์เด็กอยู่ส่วนหนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะเป็นลาน สมัยแต่ก่อนจะมีบ่อบ่อน้ำนะครับบ่อน้ำอยู่อยู่ตรงนี้อยู่อยู่โซนตรงนี้แหละ น่าจะอยู่ใกล้ๆรถเรายืนนี่แหละ สมัยแต่ก่อนนะครับเป็นบ่อน้ำ ตอนเราเด็กๆก็จะจะมาดู หรือว่ามาตักน้ำ ตอนนั้นก็ยังเกิดทันอยู่ครับ นะครับมีบ่อน้ำอยู่ แต่สมัยทุกวันนี้ก็พัฒนาการไปเยอะนะครับเปลี่ยนแปลงไป นะครับ นี่เครื่องจักรเรานะครับนี่ยกนะครับยกให้ นี่ช่างก็รอเชื่อมนะครับสองตำแหน่ง นี่ ยื่นนี่ยื่นไปสุดพอดีเลยครับนี่ ถือว่าสูงอยู่นะครับ ผู้ใหญ่ประคองตัวนั้นก็ผู้ใหญ่ประสิทธิ์มั่งมั่นคง นี่ นี่ไม่ใช่ว่าผู้เป็นผู้ใหญ่แล้วมายืนชี้ ไม่ได้นะครับนี่ ลงมือทำ นี่ครับเป็นผู้นำที่ ถือว่า สุดยอด นะครับยกยกเสียคริสยกให้แล้วครับยืนอยู่ตรงกลาง ยืนสุดเลยเคสยืนสุดเลย ยืนยืนยืนให้มันสุดก่อนแล้วค่อยก้มหา เออยืนยืนให้มันสุดไปเลย เอกเอกเอก ยืนเอกเอก ยืนให้มันสุดอ่ะ เอก พอ เอา เริ่มดูฝั่งโน้นนี่มันตรงไหมต้องก้มไหม ไปโน่นหน่อยเครส ดึงไปโน่นหน่อยโยกไปโน่นหน่อย โพ เอาโอเค เงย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 ขึ้นเฮ้ย ไอ้ดูมือเขาได้เนี่ย ไม่ต้องย่นยกยก ยกขึ้น พอพอ เอายกขึ้นยกขึ้น ยกยกยก เองดันขึ้นนะดันขึ้น ได้ยัง เอาโอเคพอ สเตย์สเตย์เฮ้ยถอดสเตย์ด้วย ทีมงาน อ่ะหิ้งลัง ตะดอกนู่น นี่ต้องช่วยบอกนะครับเพราะว่าการประสานงานต้องใช้เสียงครับใช้เสียง อ่าราลังโรย ลังตะดอกนี่เลย <laughs> พอพอพอได้ยังได้แล้วเต็มเลย เตะเต็มไม่แน่ให้เต็มไม่แน่สัน ฝั่งนู้นแหละเชื่อมก่อนทางนี้จะดึงเอา
บาทเลยบาทเลย เก่งเราบาทเก่ง ฮะ ตบเส้น มัน อ๋อมันทำได้เส้น
ไปเอาข้างไหนก่อนก็ได้มันดึงได้อยู่ดีแหละ ข้างไหนก่อนก็ได้มันดึงได้อยู่ดีแหละ
มันเสามันไม่ได้ช่วงนะครับข้างบนแต่ข้างล่างฐานมันได้อยู่ แต่เราจะใช้สเตย์ดึงอีกอีกครั้งหนึ่ง นี่ตอนนี้กำลังงัดกันให้มันได้รูปได้ทรงก่อน ไม่ใช่ง่ายๆนะครับงานแบบนี้ต้องใจเย็นๆครับ
ยกให้มันสูงหน่อย มันลอยอ่ะ
ยกไหมยกไหม นี่ ขึ้นไปแกะ ได้ยัง เออนู่นทะพี่ไอ้ทะ <laughs> คอนคอน นี่ครับ ตอนแรกว่าจะใช้คนยกเออพี่น้อง จะยกยังไง
ต้องมีห้าตัน
เออ
เสาตรง
<laughs>
ไม่รู้แต่ต้องใช้เวลา
เวลามันต้องนั่งร้านเนี่ยต้องตั้งหลายทิศหลายทาง
แล้วก็จะมี
โอ้ใช้คนเยอะแหละ
เสาสองต้น
อ่า แต่อันนี้คือใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับ พอดีเครื่องจักรเรามี อ๋ออันนี้ให้ดูประมาณนี้ก่อนนะครับนี่นี่เจ้า เอส เจ็ดร้อย อ่าครบเครื่อง นี่สวัสดีครับผม